พายุฝนฟ้าคะนองเข้าสิบจังหวัด วันนี้เตือนพื้นที่สีแดงสีเหลือง รับมือก่อนวันแรกพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงพื้นที่อากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน พื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง รวมถึงแนวโน้มสภาพอากาศในอีกสิบวันล่วงหน้า ฟ้าฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกเมื่อคืนที่ผ่านมา มีลมกระโชกเข้ามาตามที่คาดการเอาไว้ไหมครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ อุบลราชธานีและศรีสะเกษ พื้นที่ไหนมีลมกระโชกเข้ามาตามที่คาดการเอาไว้บ้าง แต่อุณหภูมิไม่ลดนะครับ เพราะมวลอากาศเย็นกำลังย่อมย่อม บวกกับในช่วงนี้เป็นปลายหนาวต้นร้อน สภาพอากาศมีความแปรปรวน ลมเริ่มเปลี่ยนทิศ จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะเริ่มเป็นลมฝ่ายใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม หรือลมประจำฤดูร้อนนั่นเองนะครับ แต่ยังคงมีความสวิงตัวของลมอยู่ในช่วงนี้ ดังนั้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จึงยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสาน เนื่องจากนะครับในขณะนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น มีกำลังปานกลางจากที่มีกำลังแรง และอ่อนกำลังลงแล้วนะครับ ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย มีหมอกในตอนเช้า และมีอากาศร้อนเข้ามาในตอนกลางวัน แต่ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นจนถึงหนาว ส่วนภาคอีสานและภาคกลางมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกในวันนี้วันแรกนะครับ จะทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตราย จากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะครับ ซึ่งแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและอันดามันคลื่นสูง หนึ่ง เมตร จากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรืออ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็น และมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากสมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนเข้ามาร้อยละยี่สิบ ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดระนอง และพังงา จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว และหนาวจัดบริเวณพื้นที่ยอดดอย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง จะมีอากาศเย็น ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อากาศอุ่นขึ้น จะมีฝนแทรกเข้ามาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรก สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ จะเริ่มจากภาคกลางภาคตะวันออกฝั่งล่างก่อนนะครับ ภาคกลางโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเล ภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งทะเล และหลังจากนั้น ในช่วงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นอกจากภาคกลางภาคตะวันออกแล้ว บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองแทรกเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ